สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกรกฎาคมนี้ว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยภาพโดยทั่วไปของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงแห่งการตัดสินใจเลยทีเดียวในการตัดสินใจนี้อาจจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวได้ขึ้นอยู่กับความใจนิ่งใจมั่นคงและรอบคอบของคุณเองเราจะมาดูดวงชะตาโดยทั่วไปของชาวลัคนาราศีกุมกันก่อนนะครับชาวลัคนาราศีกุมช่วงที่ผ่านมาคุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงานและการเงินเป็นอย่างดีแต่ในช่วงจังหวะในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นอาจจะต้องปรึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินกับผู้หลักผู้ใหญ่สักเล็กน้อยเพราะมีโอกาสที่คุณนั้นอาจจะเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการงานและการเงินในช่วงจังหวะในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะต้องมีสติให้มากมีความรอบคอบให้มากมันจะเป็นช่วงของการตัดสินใจหรือความคิดเห็นขัดแย้งกันในตัวในเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่จะเลือกการทำงานหรือในเรื่องของเส้นทางในการหาเงินก็อยากจะให้คุณนั้นเลือกให้ดีเพราะเข้าใจได้ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะมีปัญหารอบด้านที่มาลุมเล้าอาจจะทำให้เกิดความตึงเครียดอาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะกังวลใจมากเลยทีเดียวแต่ก็อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกุมแบบนี้นะครับว่าแม้ว่ามันอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณนั้นจะต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเครียดหรือกุ้มอกกุ้มใจแต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมรู้ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหากคุณมีความรอบคอบในการตัดสินใจมีเหตุมีผลในการตัดสินใจกับชีวิตตัวเองในบางสิ่งบางอย่างจะทำให้คุณนั้นได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือได้เปิดโลกใหม่ๆซึ่งจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้โดยที่คุณนั้นก็ยังไม่เคยคิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณแต่มันแค่เป็นเรื่องที่ยากในเรื่องของการตัดสินใจเท่านั้นเองก็ขอให้คุณนั้นจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ขอให้ตัดสินใจบนพื้นฐานของความเป็นจริงบนพื้นฐานแห่งความที่คุณนั้นสามารถศึกษาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้รอบคอบได้แล้วเพื่อประกอบการตัดสินใจมันจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของชาวลัคนาราศีกุมดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าหากพูดในเรื่องของการงานนั้นต้องบอกว่าคุณชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างที่คุณนั้นอาจจะต้องตัดสินใจบางอย่างอาจจะต้องหยุดและพับโครงการไปหรืออาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตในหรือว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานของคุณแต่ถ้าหากคุณตัดสินใจและแน่วแน่แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แม้ว่าจะต่อสู้อยู่บ้างแต่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างดีแม้สิ่งใหม่ๆนั้นจะสร้างความปวดหัวหรืออุปสรรคปัญหาขวากหนามที่จะต้องทำให้คุณนั้นต้องฝ่าฟันออกไปให้ได้ สำหรับในเรื่องของการเงินนั้นชาวลัคนาราศีกุมจะต้องบอกว่าคุณจะมีโอกาสที่ได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับคำชี้แนะจากผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการลงทุนหรือในการทำมาหากินซึ่งขอให้คุณได้รู้ว่าคำปรึกษาเหล่านั้นเป็นคำปรึกษาที่ดีเป็นความคิดเห็นที่ดีที่คุณควรจะนำมาคิดและไต่ตองกับสิ่งที่คุณจะต้องทำและคุณจะมีโอกาสทางด้านการเงินเป็นอย่างดีมีคุณจะเห็นช่องทางทางด้านการเงินต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณอาจจะต้องตัดใจในบางสิ่งบางอย่างถ้าหากคุณทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จแล้วคุณอาจจะตัดสินใจยุติบทบาทกับการงานหรือธุรกิจนั้นๆซึ่งคุณมีโอกาสที่จะทำในธุรกิจใหม่ๆหรือในธุรกิจเดิมแต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งหรือเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่อยู่ในเครือข่ายของคุณหรืออาจจะอยู่ในรูปแบบเดียวกันแต่เพียงแค่เปลี่ยนวัตถุดิบเปลี่ยนตัวสินค้าอาจจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีกุมช่วงนี้คุณค่อนข้างอาจจะยังไม่ค่อยใช่ดวงแห่งความรักของคุณสักเท่าไหร่นะคุณมีโอกาสที่จะมีความสุขกับการที่คุณได้เข้าวัดเข้าวาสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาอันนั้นอาจจะเป็นความสุขในช่วงนี้ที่ค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานและการเงินแต่ถ้าหากคุณมีสติเมื่อไหร่การงานและการเงินดีความรักของคุณนั้นคุณก็อาจจะเริ่มมองในสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้คนโสดนั้นอาจจะยังไม่ค่อยมีใครหรืออาจจะยังไม่ค่อยสนใจใครสักเท่าไหร่นะเข้ามาก็อาจจะยังไม่ค่อยถูกอกถูกใจคุณมากสักเท่าไหร่และสำหรับคนที่มีคู่จะมีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญร่วมกันจะมีโอกาสที่จะไปสานสัมพันธ์กันในเชิงทางบุญทางธรรมะซะส่วนใหญ่มีโอกาสที่จะมีปัญหาขัดแย้งกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็จะเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันดีจะจับมือฝ่าฟันแก้ไขปัญหาอุปสรรคไปร่วมกันซึ่งก็จะเป็นผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ